เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศก ดิฉันพราวพุทธขารารา
ผมก้าพุทธการาราครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอนัตตาก็คือความไม่มีตัวตน
อือฮึ
ถ้าเราเข้าถึงได้ว่ากิเลสมันไม่จริง รสอร่อยมันลวงเรา มันไม่มีตัวตนจริงๆ ก็เท่ากับเราเข้าถึงอนัตตา
แต่ก่อนที่เราจะเข้าใจว่ารสอร่อยมันไม่จริง เราก็ต้องฝึกพรากจากสิ่งที่เราชอบซะก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งในภาษาอังกฤษเราอาจจะพูดว่า To realize that pleasure is unreal, you have to abstain from the things that you like first. อีกรอบนะคะ To realize that pleasure is unreal, you have to abstain from the things that you like first. เพื่อเข้าใจว่าความสุขมันไม่จริง คุณจะต้องละเว้นจากสิ่งที่ชอบซะก่อน
อืม
ถ้ายังจำกันได้ abstain แปลว่าละเว้นหรือหักห้ามใจนะคะ
อืมการพรากจากสิ่งที่เราชอบเนี่ยมีอานิสงส์หลายอย่างนะครับ
อือฮึ
คนเรามักจะไม่รู้ตัวว่าเราติดยึดอะไร
อืม
จนกว่าเราจะได้พรากจากสิ่งนั้นจริงๆ
วันก่อนดิฉันได้ฟังรายการของดอกเตอร์เรย์มอนด์ ฟรานซิส เขาบอกว่าอาหารสี่อย่างที่อันตรายที่สุดก็คือน้ำตาล
อืม
นม น้ำมันที่ผ่านกระบวนการ แล้วก็แป้งสาลี ดิฉันก็เลยตัดสินใจงดทานขนมปังกับชีส
อืม
ทั้งๆที่มันเป็นของโปรดเลยนะคะ
อืม
แล้วพอกลับมาทานอีกทีนึงรู้สึกว่ามันคาวมากๆเลยนะคะ
อืมผมเคยสังเกตว่าถ้าเราพรากจากอาหารอร่อยที่เราเคยชอบนะครับโดยฝึกทานอาหารรสธรรมชาติ
อือฮึ อืม อืม
นะครับพอเรากลับไปทานของที่ชอบอีกทีเนี่ยความรู้สึกมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ทั้งๆที่มันก็เป็นชีสยี่ห้อเดิม
อืม
แต่ความรู้สึกที่มีต่อชีสมันไม่เหมือนเดิม
อือฮึ
เพราะอุปทานมันเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ เรื่องนี้เราก็อาจจะพูดว่า After practicing self-denial for a while, you'll see that your perception has changed. After practicing self-denial for a while, you'll see that your perception has changed. หลังจากที่ฝึกไม่ตามใจตัวเองได้สักพักหนึ่ง คุณจะเห็นว่าการรับรู้ของคุณเปลี่ยนไป You'll begin to see that the things you used to like no longer give you the same pleasure.
อืม
You'll begin to see that the things you used to like no longer give you the same pleasure. คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เคยสิ่งที่คุณเคยชอบ ไม่ได้ให้ความสุขกับคุณเหมือนเดิมอีกแล้ว Perception กับ perceive มาจากรากศัพท์เดียวกันนะคะ ถ้ายังจำกันได้ perceive แปลว่าเข้าใจ เห็น หรือสัมผัสด้วยความรู้สึก perception แปลว่าการรับรู้ ส่วน self denial แปลว่าการไม่ตามใจตัวเองนะคะ
อืม
คนส่วนใหญ่ที่ฝึกเรื่อง self denial จะมีความเชื่อว่าการบำเรอตนเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อื แสดงว่า self denial เป็นคำที่มีความหมายดีมากเลยใช่ไหมครับ
ที่จริงมันอาจจะเป็นได้ทั้งบวกหรือลบนะคะ เพราะมีบางศาสนาเขามีความเชื่อว่าการปฏิเสธความสุขให้กับตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม อืมทีนี้ พ่อครูสอนว่านะครับหลังจากฝึกพรากสิ่งที่เราชอบนะครับจนจิตใจของเราเนี่ยแข็งแรงพอสมควร
อืม อืม
นะครับเราก็ต้องผัสสะนะครับกับสิ่งที่เราชอบ เพื่อสำรวจว่าเอ่อรสอร่อยนะมันยังมีในใจเราหรือเปล่า
อืม แสดงว่าพ่อครูต้องการให้เราหมั่นอ่านเวทนาที่เกิด เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของอุปทานของเรานะคะ
อื
แต่ถ้าลดละกิเลสได้จริงๆ
ม
มันจะต้องเหลือแต่เวทนาแท้ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราอาจจะพูดว่า ultimately you'll realize that there's nothing but bare sensation. Ultimately you'll realize that there's nothing but bare sensation. ในที่สุดคุณจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลย นอกจากเวทนาแท้ๆ
เอรู้สึกก็สอนยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คือตอนแรกดิฉันตั้งใจจะพูดถึงคำสอนหลักๆของพ่อครูที่ต่างจากกระแสหลัก แต่พอเอาก็จริงๆ
อืม
มันก็เกือบจะทุกเรื่องเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำว่า perception แล้วก็ self denial ส่วนประโยคตัวอย่างวันนี้มีทั้งหมด สี่ ประโยคด้วยกันคือ To realize that pleasure is unreal, you have to abstain from the things that you like first. After practicing self-denial for a while, you'll see that your perception has changed. You'll begin to see that the things you used to like no longer give you the same pleasure. Ultimately, you'll realize that there's nothing but bare sensation.
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ